บันไดสู่สวรรค์ ยาโคบเดินทางไปยังเมืองฮารานที่เบทูเอลและลาบันอาศัยอยู่ เขาหยุดพักค้างคืนระหว่างทาง ขณะที่นอนอยู่ที่พื้น เขาเอาหินก้อนหนึ่งหนุนศีรษะแทนหมอน เขาฝันเห็นบันไดยาวมากพาดจากพื้นโลกไปถึงสวรรค์ และมีทูตสวรรค์เดินขึ้นลงบนบันไดนั้น แล้วเขาก็เห็นพระเจ้าและได้ยินพระองค์ตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมและอิสอัค เราจะให้เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของชนชาติยิ่งใหญ่ ตามที่เราได้สัญญากับพวกเขา เจ้าจะมีลูกหลายคน แผ่นดินนี้ก็จะเป็นของเจ้าตลอดไป เราจะดูแลเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน แล้ววันหนึ่ง เราจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนแห่งนี้อีก เราจะไม่ทิ้งเจ้า เมื่อยาโคบตื่นขึ้น เขาทั้งตื่นเต้นและตกใจกลัว เพราะพระเจ้าเสด็จมาหาเขาในความฝัน เขาจึงลุกขึ้นนมัสการพระเจ้าณแท่นบูชา ซึ่งเขาตั้งขึ้นจากหินที่ใช้หนุนนอน เขาเทน้ำมันลงบนแท่นบูชาแทนเครื่องบูชา แล้วยาโคบตั้งชื่อสถานที่แห่งนั้นว่า เบธเอล แปลว่า บ้านของพระเจ้า ยาโคบสาบานกับพระเจ้า คำสาบานหมายถึงคำสัญญาที่จริงจังมาก เขาสัญญาว่าถ้าพระเจ้าจะทรงดูแลเขา และนำเขากลับมายังดินแดนพระสัญญาอีกดังที่พระองค์ตรัส เขาจะรักและวางใจพระเจ้าตลอดไป ข้าพระองค์จะนมัสการพระองค์ และถวายหนึ่งในสิบของทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ได้รับคืนแก่พระองค์ด้วย